อ่ะใส่ทองมึงไปซื้อมาเหรอหรือไงดิ
มาสี่คน
ไปวิ่งแข่งได้มา
ไปวิ่งแข่ง
น้องนันด้วย
ที่ไหนอ่ะ เอาตลาดสุ
มาก
ข้าว
แบบไฟแรกกู
กี่โมงแล้วเนี่ยยังหิวเลย
เจอมาสองคน เหมือนกัน
จะ11 โมงแล้วอะ
พอไปหลังตีไอ้เหี้ย
3 นาที
ติดตี แล้วก็ของเขาโคตรเก่งเลยแบบแข้งแม่งกูแบบว่าตีใหญ่แม่งเก่งที่โดนตีทีแม่งวิ่งกันมาล่อเลยเว้ย
ใช่เหรอ
ไอ้ตัวเก่งเขาตัวเก่งไม่รู้นะ
โอ้ยพริกเพียบ
รถ ตอนนี้เขาเชื่อน้ำเย็นทีแรกเลย
โจ้
ตีโจ้เลย
เออ
ไอ้เจ็บที่นี้ทำไมมันโดนเปี้ยงเดียวแม่งวิ่งมันที่โลกเชิงมาก็ลองอยู่ลอง แป๊บเดียวนั่นแหละ
แหม
แพ้เลยที่
ไม่ต้มกับแม่
คามือลองคามือเลย
ลงมานอนข้างล่าง
ก็วันนั้นอ่ะไปเล่นพวกติดไอ้คลอง13อ่ะ หมอสุยา
อ๋อไอ้บอลใหม่อะชื่ออะไรนะ
ใช่ก่อนใหม่ไอ้นี่
คลองอะไรวะ
ของโชค
โชคชัยอะไร
ไอ้โชค
เออโชคลึก
ไม่ใช่มันมีโชคสำนึกของโชคสำนึกมันอยู่ลำลูกกาไอ้เนี่ยนี้เลยไปทางบ้านมึงอ่ะคลอง13เหมือนกัน
ก็นั่นแหละก็คลอง 13อ่ะ
สอ สอสุริยะนั้นกูไปเขาบอกไปติดตีมา ตอนแรกไปติดตีอีฝั่งตรงข้ามเรียก50,000แม่บอกผมมี20,000มาตีไหมติดตีบอกมีอ่ะตี พวกกูไปกันสี่คนเขาจ้างเรื่องเขาจ้างไอ้พวกเพื่อนกันแหละจะทำน้ำให้ ไปก็ไปกัน ตีบอกเขาอะไรบอกเล่นๆว่าไอ้พวกบอกไงชนะคลองห้ามาสองเที่ยว โอเคชนะอย่างน้อยต้อง
มั่นใจ
หมดไอ้สัตว์
ร้อย
เสร็จแม่ขาแกให้พวกกูเลี้ยงข้าวอีกเหี้ยกูบอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่นพอแล้วพี่พอแล้ว
ไก่เขาเก่ง
ไก่เราโดนตีตัวไก่เราโดนอ่ะโดนตีกลางวิ่งไม่
มันตีแรง
เราเคยเห็นเราไม่เคยโดนแล้วไก่มัน นี้อ่ะเรารู้เลยมันเป็นเกาะ
ไก่ไม่เคยเจ็บมันน่ากลัวนะ
ไอ้โต้ไก่มันเกาะอยู่ท้าตีหกอันอ่ะ ถ้าสี่ไอ้หน้าหลังเราเรียกสี่อ่ะถ้าสี่อันอ่ะยก เราจะไปแพ้อันห้า
ก็ไปก่อสร้างของนั้นที่แม่งไก่ดีนะกินข้าวมานั่ง
แม่งเชื่อแม่งตีพี่ต้น
พวกนี้มันระยะยาวไง
แม่งตีตัว
ไอ้ตีตัว
โอ้แม่งตีตรงเนี้ยตายหมดเลยอ่ะกลับมาบ้านไม่ถึง2 อาทิตย์ตาย
ตายเขาจะตาย แพ้ตีให้ที่แตกแม่ตีหลังของตีข้าว
ที่เอาไป
อืม
ตีหมดตี
แล้วมันดีกว่าที่ไหนวะที่ของไอ้เหี้ยโหอ่ะใช่ของไอ้เจ้ยโหอ่ะตายคากลุ่มเลย
สาวสวยเมืองชัยนาท
จังอะจังไร
เออหอยจังหอยจังหอยจัง
คือแบบจังไรจริงเนี่ย
แม่ตีตัวแล้วตีตัวแล้วตาย
ไอ้เหี้ยงงงงเลยอะไรวะพอแม่งแบบว่าพอแม่งตีแม่งเก็บ
ไก่เก่งเนี่ยกูไม่กลัวหรอกกูกลัวไก่หมาที่หมาย
นะ
ไก่เก่งกูไม่กลัวนะไก่เก่งไก่เก่งเก่งเจอกันกูไม่กลัว
มึงเห็น
กลัวไก่หมาอย่างเดียวไก่หมานี่แม่งยังไงก็ชนะ
มึงเห็นไก่ว่าที่ ของกูอ่ะไอตัว2 โลอ่ะ2 โล 2อ่ะเอาให้กูมาตัวมันเล็ก ไก่ไม่เคยไปตั้งพี่ต้นแค่เตะ
เหมือนของไอ้ป้อมมันนะ
เออหมายความว่าไก่หมา
แค่เตะดูเชิง15 นาที ใช่ป่ะเตะดูเชิง15 นาทีเห็นแม่งตีคอกูเลี้ยงเลยเลี้ยงได้3 อาทิตย์ ออกไปตีบอลป่าใส่เอ็มเขาบอกไม่ใส่ไม่เอาไม่ใส่ไม่เป็นไรไม่ใส่ก็เล่นนอกไก่ใหญ่พูด31,000 20,000ตามนี้เลยเขาไม่ไหวแล้วก็จับอยู่ใช่ป่ะไม่ใส่เรียกคอยหาไฟเขาตีคอนะเขาร้องเสมอให้เท้า1,000 พี่500ได้ไหม500ได้500ได้ตอนนี้เขาบอก3-2ต่อ2-1ต่อพี่2-1อะไรพันเลย เล่นแค่2,000ไอ้อันเดียวปั้งอันเดียวด้วยนะเว้ย พี่ไงก็ไม่แพ้ ลองแม่งกูเห็นแล้วอาการไม่ดี7 นาทีแรกตีมันตาบอดโอ้โหทีนี้กูเอาได้ต่อสองเลยเล่นเลยอ่ะเล่นตัวเดียวเลยอ่ะโอ้โหไอ้นี่ ไม่ถึงนาทีกว่าเลยแม่งตีร้องมาแม่งร้องเองใจใหม่เนี่ย ตัวแม่งเล็ก
ไก่ก็ไม่รู้ที่ถ้าตาบอดเนี่ยเตรียมแพ้เลย เตรียมแพ้ได้เลยที่ไก่บอดที่แม่งมันแพ้ง่ายแต่ที่เราตีบางทีเขาบอดเนี่ยเขาไม่แพ้เว้ย
ที่อุดมสุขจำไม่ได้เหรอตาบอดเล่นใส่เราตลอด
เออเราต้องจับอ่ะ เดี๋ยวมันอ่ะ แม่ง
พอบอดแม่งตี
แต่พี่สด
ยิ่งบอดยิ่งเจ็บ
ไม่หรอผมบอกเลย เล็กกว่าเขาต้อง2-3-1อ่ะ ของผมตัวเหลือง เล็กเล็กกว่าเยอะ
นี่ที่ไหนเนี่ย
แถวบ้าน
เข้ามันเดียวเหรอ
เอออันเดียว มันเอาได้ต่อตอนแรกเขาก็เล่นกัน20